ต่อไปนะคะก็จะเป็นปุ่มที่สี่นะคะในหมวดที่หนึ่งก็คือปุ่มปรับแรงกดทับค่ะเราจะเห็นรูปนะคะที่เป็นลักษณะตีนผีและมีตาชั่งแบบนี้นะคะ กดหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะว่าวิธีการเลือกอะค่ะย้อนกลับไปก็จะเหมือนตัวปรับความตึงได้บนค่ะจะใช้มือเลื่อนตรง ปุ่มวงกลมตรงนี้ก็ได้ค่ะตรงจุดตรงนี้ก็จะเป็นค่ามาตรฐานที่จักรเขาแนะนำค่ะหรือจะใช้ปุ่มบวกลบ ก็ได้ในการปรับตั้งค่าหรือจะใช้วงล้อปรับหมุนอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะปุ่มปรับแรงกดทับตัวตีนผีตัวนี้นะคะมีข้อดีก็คือเวลาที่เราเย็บผ้านะคะเนื้อผ้าแต่ละชนิดเนี่ยมีความหนาบางไม่เท่ากันลักษณะของตัวเนื้อผ้าก็จะไม่เหมือนกันเวลาที่เราใช้อะค่ะถ้าตัวเลขนะคะ ปรับน้อยลง แปลว่าแรงกดทับตีนผีอะค่ะเขาจะกดทับตัวเนื้อผ้าเราเนี่ยเบามาก ซึ่งอันนี้จะเหมาะนะคะกับเวลาที่เราเย็บอย่างเช่นตัวผ้าที่มีลักษณะเป็นผ้ายืดจะทำให้เวลาที่เราเย็บอะค่ะผ้ายืดเราเนี่ยออกมาจะไม่ย้วยนะคะ หรือเวลาที่เราเย็บกับผ้าบางให้เราปรับตัวแรงกดทับอะค่ะให้น้อยนิดนึงเพราะว่าผ้าบางอะค่ะหรือว่าผ้าชีฟองผ้าแก้วเนี่ยถ้าแรงกดทับเยอะๆค่ะตัวเนื้อผ้ามันอาจจะช้ำได้หรือตัวเนื้อผ้าค่ะมันอาจจะชำรุดได้การเย็บหนังอย่างนี้ค่ะเวลาถ้าเราใช้ตัวกดแรงกดทับเยอะๆเนี่ยหนังเราอะค่ะมันหนืดอยู่แล้วพอตีนผีมันทับเข้าไปอีกเนี่ยตัว วัสดุที่เป็นหนังอะค่ะมันก็จะแบบฝืดนิดนึงในการเย็บก็จะทำให้เราส่งผ้าค่ะได้ยาก หรือตัวปรับแรงกดทับน้อยๆเนี่ยเหมาะเลยสำหรับคนที่ชอบ free motion ค่ะ อันเนี้ยต้องปรับให้ตัวแรงกดทับตีนผีมันกดน้อยๆเลยค่ะเพราะว่าเวลาที่เราต้องใช้มือในการส่งผ้าหรือสวิงผ้าเนี่ย ตัวเนี้ยเขาจะปรับให้เราอะค่ะไม่ต้องปวดแขนหรือไม่ต้องใช้แรงในการส่งผ้า แต่ถ้าเราปรับตัวเลขให้เยอะขึ้น เราจะเห็นค่าในกรอบของตัวสีเหลืองตรงนี้ค่ะตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นจากสี่สิบเห็นไหมคะตัวแรงกดทับตีนผีค่ะก็จะกดตัวเนื้อผ้าค่ะให้มันแน่นขึ้น ซึ่งตัวนี้ค่ะจะเหมาะสำหรับการเย็บผ้าหนาเช่นพวกผ้ายีนนะคะหรือว่าผ้าที่เราทบกันหลายๆชั้นตัวนี้จะช่วยอะค่ะ ให้ตัวตีนผีกดตัวชิ้นงานเราได้แน่นขึ้นเวลาเย็บอะค่ะตัว ตีนผีอะเขาจะช่วยแบบว่าดันตัวชิ้นงานเราอะให้ส่งอะค่ะตัวตัวตัวชิ้นงานเราได้ง่ายแล้วก็แบบว่าส่งปุ๊บอะค่ะเราจะรู้สึกเลยว่าผ้าที่เราเย็บอะมันจะไม่แบบว่าอ่าเขวไปเขวมาหรือว่าพลิ้วไปพลิ้วมาค่ะอันนี้เราก็จะใช้ตัวตีนผีตัวเนี้ยให้แรงกดทับตีนผีอะค่ะมันกดตัวเนื้อผ้าหนาๆค่ะไว้แต่ถ้าเราเย็บทั่วไปอะค่ะชนก็แนะนำว่าให้เราใช้ค่ามาตรฐานที่ติดไปกับตัวจักรก็คือให้เราใช้ปากกาแตะ ตรงหน้าจอกรอบสีเหลืองตรงนี้ค่ะหนึ่งครั้งเห็นไหมคะจะกลับมาเป็นสี่สิบเหมือนเดิมตัวความ ตัวแรงกดทับตีนผีที่ระดับ สี่สิบอะค่ะ เป็นตัวปรับแรงกดทับตีนผีที่เป็นมาตรฐานที่เราใช้ได้กับเกือบทุกเนื้อผ้า แต่ถ้าเราเย็บแล้วอย่างที่ชนแจ้งอะค่ะว่าถ้ามันผ้ามันย่นผ้ามันรู้สึกฝืด หรือผ้ามันรู้สึกกดทับแล้วมันกดทับไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็มาปรับตัวแรงกดทับตรงนี้ได้เลย กลับสู่ค่ามาตรฐานเดิมนะคะ ที่เป็นหน้าจอหลักให้กดปุ่มกากบาทหนึ่งครั้งค่ะ เห็นไหมคะว่าตัวแรงกดทับตัวตีนผีเนี่ยมีประโยชน์เนาะก็ยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ